สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน ในหลวงทรงประดับยศพลเอกหญิงเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประดับยศพลเอกหญิง พระราชทานแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณ ในตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจเรารักสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ และข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประดับยศพลเอกหญิง พระราชทานแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณ ในตำแหน่ง เสนาธิการ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ